เรื่องของ แล้วก็เนี่ยคือพอออกจากบ้านมาแล้วอ่ะแบบว่าเรารู้สึกตกใจไหมว่าแบบเฮ้ย
ครับ
มีแฟนคลับแบบมาให้การต้อนรับเราเนี่ยขนาดเนี้ยอู้เยอะมาก
ช็อกครับ คือแบบพอ อ่า วันสุดท้ายที่ออกจากบ้านมา ก็คือมีที่บ้านมารับใช่ไหมครับ ก็ขึ้นไปรถแล้ว ก็ที่บ้านก็หยิบเปิด iPad มาให้ดู เปิดนู่นเปิดนี่ให้ดูแบบ อู้ มันขนาดนี้เลยเหรอ มีขนาดนี้เลยเหรอ เป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าเหนือความคาดหมาย แล้วยิ่งวันที่มาทำงานวันแรกๆก็ยิ่งช็อกเลยครับเพราะคนมีแฟนคลับตามเยอะมาก ก็เลย
เสื่อม
ตกใจในช่วงแรกๆ
แล้วแบบว่าคือน้องๆเขามีแบบอะไรประทับใจทำให้เราประทับใจ
ต้องถามแล้วนะครับ ผม
ที่ประทับใจน้องๆอะค่ะประทับใจอะไรแฟนคลับ
อื ม
เห็นมีแฟนคลับบอกว่า Kacha เป็นคนหน้าเดียวครับหน้าเดียวยังไงครับ
ก็อย่างนี้แหละครับพี่ ก็คือมันมันก็ไม่เรียกว่าหน้าเดียวนะพี่ คือแบบ เวลาผม จะอธิบายยังไงดีอะ เวลาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย หรือแบบไม่มีใครเข้ามาคุยกับเรา เราก็จะหน้าเราก็จะแบบ คิดอะไรไปเรื่อยครับ
แล้วมีแฟนคลับบางกลุ่มเพิ่งรู้อะครับว่า Kacha กลัวความสูงอะ
กลัวความสูงครับ
มันมีเหตุเกิดจากไงครับคุณ
มันมีเหตุเกิดจาก ล่าสุดก็เหตุเกิดจากสิงคโปร์ครับ
ทำไมครับ
ก็มันมี อ่า มีวันหนึ่งที่เราจะต้องไปขึ้นสิงคโปร์ไฟเออร์ ซึ่งเป็น เป็น คล้ายๆชิงช้าสวรรค์ที่มันสูงมาก แล้วรอบๆด้านเป็นกระจกหมดเลย ซึ่งผมไม่สามารถจริงๆ ทั้งๆที่มันเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วมันยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำอะไรไม่ได้นอน
ก็นอนไป
นอนอยู่ในนั้น แล้วตื่นอีกทีก็ตอนใกล้จะลง
หารับด้วยเหรอ
สรุปกลัวความสูงครับ
แล้วมีอย่างอื่นที่กลัวอีกไหมครับพวกสัตว์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ สัตว์เลื้อยคลานครับ หลายๆคนก็คงกลัวเหมือนกัน อย่าเอามาแกล้งนะครับ ไม่เอานะ
นี่ค่ะข้างหลังข้างหลังู
กลัวง จิ้งจก ตุ๊กแก กบอึ่งอ่างคางคก
มีอะไรไม่กลัว
พวกนี้แหละครับ
อะไรไม่กลัวบ้าง
ตะขาบด้วย
มีมีแฟนคลับสงสัยนะครับถามเรื่องทวิตเตอร์ครับว่า
ครับ
ทวิตไปนานแล้วยังไม่มีตอบกลับมาเลยครับ
ก็ใจเย็นนิดนึงนะครับ คนทวิตมาเยอะมากครับ เดี๋ยวไว้เราจะไปเปิดแฟนทอล์กแล้วไว้คุยกัน
ขอแฟนท้องสองชั่วโมง
มีเลย
สองชั่วโมงนานไปไหมครับ
ได้ยินด้วย ไม่เคยทันเลยอ่ะ
อืม
ถามเรื่องส่วนตัวแล้ว
อ่ะถ้าเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนมุมหน่อยแล้วกัน
ได้